อะไรเราไม่ต้องแบบพกกล้องแบบ ไม้ที่แบบกันสั่นไปต่างหากซึ่ง สวัสดีค่ะพบกับช่อง On's the way อีกแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆนะคะครึ่งปีเลยเนาะเพราะว่ายุ่งๆนะคะมีไปเรียนภาษาโน่นนี่นั่นแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะแบบเครียดนิดนึงนะคะตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะคะก็ จะมาทำคลิปวิดีโอให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเหตุผลที่จะมาทำคลิปวิดีโอให้มากขึ้นก็คือเพราะของในตัวนี้ด้วยเลยนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ของในนี้นะคะเป็นของขวัญเรียนจบ ของขวัญวันเกิดเลยนะคะรวบรัดนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าวันเกิดแล้วเนาะ ก็มาดูกันค่ะว่าจะเป็นอะไร
นี่สั่งมาจากอเมซอนนะคะ แล้วก็เพิ่งมาส่งร้อนสดๆร้อนๆเลย รอแบบ เกือบอาทิตย์อยู่อะเพราะว่าเหมือนต้องแบบสั่งจองไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่คมเลย
สิ่งที่สั่งไปนะคะนั่นก็คือ DJI Osmo Pocket 3 นั่นเองนะคะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมต่อไปนี้นะคะจะมาทำคลิปวิดีโอให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่ดีแล้วนะคะหลังจากที่ดูรีวิวมาหลายๆคนก็บอกว่าตัวนี้คือดีมากๆเลยนะคะและอยากจะบอกว่าตัวนี้คือเหมาะกับที่เยอรมันมากๆนะคะเพราะว่าโดยปกติทั่วไปแล้วอะคนเยอรมันเขาจะไม่ค่อยแบบมาถือโทรศัพท์ถ่ายถือกล้องแบบใหญ่ๆแบบเหมือนที่ไทยที่แบบไปถ่าย vlog ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือเคยพยายามแบบเอาใช้โทรศัพท์ iPhone เนี่ยถ่ายใช่ไหมทุกคนก็จะหันมามองเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะคนเยอรมันส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยแบบ ติดโซเชียลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนถ้ามีตัวเนี้ยเนาะมันก็เล็กๆเนาะเวลาเราออกไปเที่ยวข้างนอกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายบรรยากาศแอบเก็บมาแบบถือเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบถ่ายบรรยากาศมาได้แบบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะจะได้ไม่รู้สึกเขินอายนะคะคือที่เยอรมันเนี่ยเคร่งมากๆนะคะเรื่องความเป็นส่วนตัวนะคะคือแบบจะไปถ่ายเห็นหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะสามารถโดนฟ้องได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัว DJI Osmo Pocket เป็น Creator Combo นะคะตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นที่เหมือนแบบมีทุกอย่างมาให้หมดเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะหลายๆยูทูบเบอร์ที่เขา ทำ พวก vlog พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ว่าตัวเนี้ยเป็นค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะคะรุ่นใหม่นี้ เหมือนอุปกรณ์ทุกอย่างครบครันแล้วก็เหมือนมันเป็น gimbal ในตัวนะคะแล้วก็เป็นเครื่องเล็กกระทัดรัด ซึ่ง อย่างที่บอกว่าเหมาะมากๆกับออนที่จะมาถ่าย vlog ที่ เยอรมันนะคะเรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าน่าจะมีของในนี้เลยนะแบบหนักมากๆอันนี้ก็เป็นใบมาดูกลาง
ดูนี้ก่อน
อันนี้ อ๋ออันนี้คือเคสมันนะคะมีเคสอย่างเดียวเลย แกะ เป็นเคสที่เอาไว้สำหรับพกพานะคะ คือมันแค่เนี้ยแล้วมันพกไปอ่ะ คือตัวเนี้ยก็เป็นตัวป้องกันกล้องอะไรทุกอย่างนะคะ คือใส่เข้าไปแล้วแบบพกแค่เนี้ย แล้วคือถ้าแบบออนใส่กระเป๋าเล็กๆเงี้ย คือใส่เข้าไปคือมันง่ายค่ะ มันสะดวก แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวกล้องมันเป็น gimbal ด้วยเนาะ คือมันแบบถ่ายได้แบบไม่ต้องแบบกลัวแบบกล้องมันจะสั่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันดีมากๆ คือเอาจริงๆเนี่ยเล็กกว่าแบบไอ้ขาตั้งกล้องอีกนะ เดี๋ยวให้ดู ซื้อมาตั้งกล้อง อันนี้คือ ไอ้ที่ใส่ของกล้องนะคะ คือมันเล็กกว่ากันมากเลย เนี่ยแล้วมันก็คือแบบถือพกพาสะดวกนะคะ เรามาดูนี่เลย ตื่นเต้น ตัว กล้องแล้วก็อุปกรณ์ข้างในนะคะ นี่ อุ๊ คือกระเป๋าคือ หรูหรามาก คือเขาก็แนะนำกันนะคะ ถ้าใครจะซื้อก็คือให้ซื้อ combo ไปเลย มันจะได้ทุกอย่างแบบครบมากๆเลยนะคะ มาดูข้างใน ตะดึง อันนี้คือตัวกล้องนะคะตะเดงพระเอกของเรานั่นเองนะคะ ดูดิทุกคนคือมันเล็กมากๆเลยคือแบบเราแอบถ่ายถืออย่างเงี้ย มันก็ไม่ดูโจ่งแจ้งเท่าโทรศัพท์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดู อันนี้เป็นซัมซุงนะคะ สมมติคือ iPhone ก็พอๆกันเนาะ คือแบบถ้าเราไปถ่ายอย่างเงี้ย คือมันโจ่งแจ้งมากแต่ละถ้าถืออย่างเงี้ย คือแบบ ทำเป็นเนียนได้อะค่ะ เราก็ไม่ดูเขินอายเนาะแล้วก็แบบ อันนี้คือแบบเคยลองแบบถ่าย vlog ที่แบบเอาไปโรงเรียนอะไรเงี้ย ทุกคนหันมามองคือรู้สึกว่าแบบ เออไม่เอาอะเขินอายเขานะคะ อันนี้คือเล็กๆ คือแบบถ่ายง่าย ๆนะคะ ตั้งไว้ก่อน นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็มี ไอตัวนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์นะคะสำหรับที่ จริงๆเนี่ยมันก็ตั้งได้นะ แต่ถ้าใครอยากให้มันสูงนะคะ ก็เสียบเดี๋ยวจะให้ดู มันจะมีตัวขาตั้งไอตัวขาตั้ง ที่มันกางออกนี้ได้ ก็คือตัวตูดมันเนี่ย มันจะไม่มีที่ เสียบไปนะ มันจะเป็นตัวชาร์จเนาะ ก็ มันก็เลยจะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เพื่อมาเสียบ เพื่อมาเสียบตัวตูดนี้นะคะ ปุ๊บเสียบง่ายมากๆ แล้วก็ หมุนตูดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตั้ง ก็สะดวกนะคะแต่จริงๆไอตัว gimbal เนี่ย มันก็ตั้งได้อยู่แล้วระดับหนึ่งนะคะ เราก็ตั้งได้อยู่ ต่อไปนะคะ ตัวนี้คือดีมากๆ เป็นแบตเตอรี่นะคะ สำหรับพกพา ถ้าแบบเรียกเป็นแบบ ง่ายๆ คือเหมือน power bank อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเสียบเข้าไปมันจะชาร์จเข้าไปตัวกล้องได้โดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้ ไอตัวนี้ก็จะมีตูดที่สำหรับเสียบไอตัวขาตั้งกล้องเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเราแบบ ชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็เสียบตั้งไปได้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันเสียบเข้าไป ง่ายๆเลย เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าชาร์จแล้วนะอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะนี่ ไมโครโฟนค่ะ เห็นไหม ไมโครโฟนนะคะอยากจะบอกว่าตัวนี้เหมือนแบบค่อนข้างใช้ดีเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆยูทูบเบอร์ก็ใช้ ไมโครโฟนของ DJI กันนะ แล้วก็อันนี้เป็นสายของ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกันลมนะคะของใหม่ เนาะเสียบเข้าไปตรงหัวนี้ คือแบบของจริงคือเล็กมากคือเห็น ในรูปคือนึกว่ามันใหญ่กว่านี้นะแต่จริงๆคือเล็กมากแบบสะดวกมาก เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็พูดได้เสียบได้กันเสียงกันลมพูดสิไม่ใช่กันเสียงสิ แล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จ เป็นแม่เหล็กที่ติดกับตัวไมค์นะคะที่เราสำหรับจะ ติดแบบ แนบข้างในไปได้เลย เล็กมากเลย ก็คือเหมือนเราจะติด เนี่ย เหมือนเอาตัวเนี้ยรอเข้าไปข้างใน อู้แน่นนะเนี่ยโอ้โห ดึงออกยากมาก โอ้ โห แน่นมากเคยคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะร่วงหรือเปล่าเอาตัวนี้นะคะเข้าไปข้างในแล้วก็ติดนะ อย่างนี้ได้เลย สะดวกแต่จริงๆไอ้ว่าย ร่วง แต่จริงๆไอ้ตัวนี้มันก็มีตัวที่หนีบแล้วนะคะ ก็สามารถหนีบได้เฮ้ยแต่พอเดี๋ยวนะ อุ้ยหลุดง่ายว่ะแต่ทำไมพอมันติดกันคือมันแบบหลุดยากมากเลยนะ ไหนทำไมอาจจะเสื้อหนาหรือเปล่า เสี่ยวร่วงมันฮะถ้าติดไปแล้วแบบร่วงขึ้นมาทำไง ก็โอเคนะคะ หรือไม่เราก็หนีบเอาง่ายดี เซฟ แต่มันก็จะ กระดองกระแดง ต่อไปเห็นเลยแวบๆเลนส์กล้องนะคะ อันนี้คืออยากจะบอกว่าดีมากๆมันเป็นเลนส์คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรเลนส์วายเหรอ ขนาด 15 mm เอาจริงๆไม่ได้เก่งเรื่องกล้องเลยนะไม่รู้ว่าขนาดอะไรไงแต่รู้แค่ว่าเหมือนกล้องตัวเนี้ยติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ภาพของกล้องค่ะมันกว้างขึ้นกว่าเดิมเนาะเราสามารถ vlog ได้โดยที่ไม่ต้องแบบ ถ้าเป็น iPhone มันก็จะมีเหมือนกันใช่ไหมเป็น 0.5 อะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือใช้เป็นกล้องตัวนี้แทนก็คือสามารถติดแป๊กไปได้เลยนะคะก็ติดแป๊กเข้าไปเลยอย่างนี้นะคะติดเข้าไปแบบ Back ได้เลย ง่ายๆ เห็นไหมมันตัวนี้มันก็จะเป็น gimbal นะคะ มันจะแบบว่า เราจะวิ่งเราจะอะไรเราไม่ต้องแบบพกกล้องแบบ ไม้ที่แบบกันสั่นไปต่างหากซึ่งไอ้ไม้กันสั่นนะคือขนาดใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาอยู่ นี่คือหน้าจอขอยังไม่แกะนะ เพราะว่าลืมซื้อเคสมานะคะ เราก็สามารถถ่ายเป็นแบบแนวตรงก็ได้ แล้วก็ เป็นแนวนอนอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งแบบเลิศมาก ซึ่งหลายๆคนก็รีวิวว่าดีมากๆนะคะ ก็ ต่อไปทุกคนก็จะได้เห็น vlog เห็นวิดีโอมากขึ้นนะคะ อุ๊ย อันนี้คือแบบถ้าแบบปุ๊บเงี้ยคือปิดเลยนะ แล้วก็ปุ๊บเงี้ยคือเปิดเลย ดีมากๆนะคะ และนี่นะคะคือของทั้งหมดนะคะที่ได้มาจากไอเซ็ต Osmo นะคะ ที่เป็นชุด combo นะคะ อยากจะบอกว่าดีมากๆ แล้วก็ไปดูรีวิวมาคือเลิศมากๆ ต่อไปนี้ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปวิดีโอที่ออนลงขึ้นเยอะเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะพยายามลงคลิปขึ้นมา ตอนนี้คือจริงจัง คือซื้อกล้องขนาดนี้แล้วก็จะจริงจังทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอทุกคนกดไลค์ กด subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอแค่นี้เองนะคะ ก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตคลิปวิดีโออีกมากมายนะคะ เกี่ยวกับชีวิตในเยอรมนีนะคะ แล้วก็แบบอะไรหลายๆอย่างนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ